เลือดกำเดาไหลต้องทำยังไง จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เวลาที่เราเลือดกำเดาไหลเนาะมันเห็นเลือดอยู่อย่าไปตกใจนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เราบีบจมูกบริเวณตรงนี้นะคะ ประมาณ 5-10 นาที ระหว่างนั้นให้เราหายใจทางปากนะคะ แล้วก็ให้เราตั้งตัวตรงๆเนาะโน้มหน้าไปข้างหน้าเล็กน้อย เพื่อให้เลือดเนี่ยมันคั่งมันกองอยู่ตรงบริเวณแถวๆนี้เนาะ เพราะว่าเวลาที่เลือดมันคั่งมันกองเนี่ยมันจะเกิดเป็นเหมือนลิ่มเลือด แล้วก็จะทำให้เลือดเนี่ยมันค่อยๆแข็งแล้วมันแห้งไปเองแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราอะค่ะ นอนลงไปนะคะ หลังจากที่เราบีบเสร็จแล้วเนี่ยให้เรานอนลงไป แล้วก็ให้หัวเนี่ยมันสูงกว่าตัวนะคะ แล้วก็สำคัญคืออย่าไปแคะอย่าไปแกะ อย่าไปเกามันแล้วนะคะ แล้วก็อย่าพยายามหลีกเลี่ยงการไอหรือจามการสั่งน้ำมูกแรงๆ เพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นให้หลอดเลือดบริเวณตรงนั้นมันมีเลือดออกมาอีกนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรหนักๆ อย่าเพิ่งยกของหนัก อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันเหมือนหักโหมออกกำลังกายหรืออะไรตอนช่วงนั้นๆนะคะ หลังจากนั้นก็คือให้เราอยู่ใน ที่ที่มันมีอากาศชุ่มชื้น หรือเราจะใช้พวกน้ำกงน้ำเกลือหรืออะไรพ่นเอาไว้ก็ได้ให้เหมือนมันมีเหมือนความชื้นบริเวณจมูกของเราอย่าให้มันแห้งเกินไปจนสุดท้ายหลอดเลือดมันแตกแกล้งออกมาอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราควรทำแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันไม่หยุดจริงๆแบบนี้ค่ะ ให้เราอะค่ะไปหาคุณหมอซะนะคะ แล้วถามว่าทำไมเราถึงจะใช้วิธีก้มหน้า ทำไมเราไม่ใช้วิธีเงยหน้า เพราะว่าแบบนี้ค่ะ ถ้าเวลาที่เราบางคนอะเมื่อก่อนจะใช้วิธีเงยหน้าใช่ไหมคะ แต่พอเวลาเงยหน้าเนี่ยปริมาณเลือดที่มันไหลอยู่อะค่ะ บางครั้งอะค่ะ มันจะไหลย้อนกลับเข้าไป ถ้าเป็นคนสูงอายุบางคน หรือว่าเด็กบางคนอาจจะถึงขั้นสำลัก หรือว่าเวลากลืนลงไป เวลาที่มันไหลย้อนกลับไปอะค่ะ มันจะลงคอแล้วมันจะมีกลิ่นคาวๆเลือดๆอะค่ะ มันจะทำให้บางครั้งอะค่ะ เราเกิดอาการอาเจียนคลื่นไส้แบบนี้ตามมาได้ เราก็เลยไม่ได้ใช้วิธีการหงายอะนะคะ เราก็เลยใช้วิธีการก้มลงอย่างนี้ และคราวนี้ถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ส่วนใหญ่อะค่ะ มันมักจะเกิดจากบริเวณแถวๆนั้นละค่ะ ก็คืออาจจะไปแค่ไปแกะไปเกามัน หรืออาจจะเป็นการที่เกิดอุบัติเหตุบริเวณทางนั้นสั่งน้ำมูก หรือว่าการไอจามแรงๆที่เมื่อกี้บอกไปว่าต้องห้ามทำหลังจากที่เราเลือดกำเดาไหลเสร็จใหม่ๆ เรื่องพวกนี้แหละค่ะ คือสาเหตุที่ ทำให้มันเกิดนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีสาเหตุที่เกี่ยวกับแบบพวกเกี่ยวกับเลือด เกี่ยวกับระบบเลือดอะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งอันนั้นนะคะ ก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ย มันจะเกิดการไหลที่แบบไม่หยุดอะค่ะ ไหลชนิดที่ว่า ชีพจร อัตราการเต้นของหัวใจ ความดันอะไรทุกอย่างมันจะแย่ลง แล้วเราจะอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว มันจะหน้ามืดวิงเวียน จนสุดท้ายอันนั้นอะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสาเหตุแบบนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะต้องไปหาคุณหมอแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงนะคะ ส่วนใหญ่เลือดกำเดาไหลเราจัดการเองก่อนได้นะคะ ก็ลองดูค่ะ แล้วก็ไปทำตามตอนต้นคลิปดูนะคะ ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็มาเล่ากันให้ฟังด้วยละกันนะคะ แต่ได้ผลแน่นอนค่ะ เพราะมันเป็นวิธีทางการแพทย์แน่ๆ อยากให้กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเอาไว้นะคะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์ค อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ